สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ที่ทุ่งนา ข้างหลังป่าข้าวโพดพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า อากาศก็เย็นครับ เย็นสบาย ท้องฟ้าเหลืองอลาม นี่ครับบรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนา อากาศเย็นสบายพี่น้อง หอมล้อมด้วยภูเขาคุณ ทางคุณกับภูเขา ห้อมล้อมด้วยภูเขาและป่าไม้ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังมีภูเขาหอมล้อมครับ มาสูบน้ำเข้านาคือเก่าพี่น้อง มาสูบน้ำเข้านา กำลังสูบใส่พี่น้อง เห็นบ่นี่น้ำ สูบน้ำเข้านาครับ สูบน้ำแล้วสิได้ใส่ปุ๋ย นี่ข้างหลังนี่ของเขา สำนี้ละพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ